สามก๊กฉบับผู้นำตอนที่หก ต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว ตั๋งโต๊ะได้นำพระเจ้าเฮียนเต้ย้ายเมืองหลวงจากลกเอียงไปยังฉางอัน ซุนเกียนนั้น ก็ได้ติดตามเข้าไปในเมือง ก็ ไปพบกับเมืองที่ร้างนะคะ แต่เมื่อเข้าไปในพระราชวังก็พบตราหยกซึ่งเป็นตราของพระเจ้าฮ่องเต้นะคะ เอ่อ ตัวเองก็ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าการที่ได้ตราหยกนั้นก็จะ นำมาซึ่งตัวเองนั้นก็จะได้ มีโอกาสได้ไต่เต้าขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ซุนกวนเด็กอายุเก้าขวบก็ได้เตือนพ่อไว้เหมือนกันนะคะว่าตราหยกนี้ใครถือไว้ก็อาจจะอันตราย ในขณะที่ซุนเซ็กพี่ชายก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็ตามใจพ่อ ทีนี้เมื่อซุนเกียนได้ตราหยกเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะเดินทางกลับกันตัง ฝ่ายอ้วนเสี้ยวและอ้วนสุด พอรู้ว่าซุนเกียนนั้นมีตราหยก ก็อยากได้ค่ะ ตัวอ้วนเสี้ยวนั้นก็ได้ส่งจดหมายไปยังเล่าเปียว ซึ่งเป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ซึ่งเป็นเมืองที่ ทาง ซุนเกียนเวลาจะลงเรือนะคะ ไปที่กันตังก็ต้องมาลงที่ท่านี้ ก็ได้บอกเล่าเปียวว่าให้แย่งตราหยกกลับมาให้ได้ เล่าเปียวนั้น ก็เป็นเป็นคนที่มีเชื้อพระวงศ์อยู่นะคะ เล่าเปียวนั้นในใจจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากทำอย่างนั้น แต่ ด้วยความที่ ชัวมอซึ่งเป็น แม่ทัพนะคะ ก็ได้ ยุยงแล้วก็เสนอแผนให้ว่าเพื่อที่จะได้ ช่วงชิงตราหยกนั้นให้ทำแผน ก็คือเป็นแผนที่ทำให้ซุนเกียนนั้นตายใจว่าเล่าเปียวจะไม่แย่ง จะไม่แย่งชิงตราหยก จะปล่อยให้ซุนเกียนไป ให้ลงน้ำแล้วก็ล่องเรือไปที่กันตังโดยปลอดภัย นี่คือแผนนะคะ ซุนเกียนก็ตกหลุมพราง เข้าใจว่าเล่าเปียวนั้น ใจดี เป็นมิตรปล่อยให้ตัวเองกลับไป ก็ไม่ได้ระมัดระวังตัวนะคะ เรือก็แล่นออกไป ขณะที่แล่นออกไปนั้นอยู่ในช่องแคบ ก็โดน ทัพของเล่าเปียวนั้นยิงธนูใส่นะคะ จนกระทั่งซุนเกียนโดนธนู แล้วก็สาหัสมากๆเลยนะคะ ซึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซุนเซ็กนะคะก็ได้พา ทหารขึ้นไปไปสู้กับเล่าเปียว แต่ในที่สุดทางเล่าเปียวก็จับ ก็คือเอาร่างนะคะตอนซุนเกียนตายแล้วก็เอาร่างของซุนเกียนนั้นไปด้วย ทีนี้ ซุนเซ็กนะคะที่เป็นพี่ชาย ช่วงที่รู้ว่าพ่อนะคะศพของพ่อโดนเล่าเปียวออกไปก็สติแตกนะคะสติแตกไปเลยแต่ ด้วยความที่ซุนกวนน้องชายเป็นคนที่มีสติดีมากนะคะก็ได้ กล่าวให้สติกับพี่ชายจนกระทั่งพี่ชายก็ได้สติขึ้นมาทีนี้ก็เลยมาคิดกันว่าแล้วจะ เอาศพของพ่อกลับมาได้อย่างไงนะก็คิดแผนกันว่าเราจะต้องส่งทูตไปเจรจา <coughs> แลกศพพ่อกับเฉลยที่จับมาได้นะคะคือได้จับเฉลยของ ได้จับแม่ทัพของ เล่าเปียวมาเป็นเฉลยไว้ก็เลยจะไปแลกกับศพของพ่อ ซึ่ง ทั้งหมดก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ซุนเซ็กเป็นคนไปนะคะซุนกวนได้ยินดังนั้นก็เสนอตัวที่จะไปเป็นทูตไปเจรจาขอแลกศพ ขอศพพ่อกลับคืนมาซึ่ง ซุนเซ็กก็ก็ไม่สบายใจนะคะแต่ก็จำเป็นก็จะต้องปล่อยให้น้องชายอายุเก้าขวบไปเจรจากับเล่าเปียว เมื่อเล่าเปียว นะคะได้พบกับ ซุนกวน ก็ พอทราบว่าเป็นเด็กอายุเก้าขวบทุกคนก็หัวเราะเยาะกันนะคะแต่ด้วยความที่ ซุนกวนนั้นใช้ไหวพริบนะคะแล้วก็มีทักษะในการเจรจาดีจนกระทั่งก็ได้ศพของพ่อกลับคืนไป นี่คือสามก๊กฉบับผู้นำตอนที่หก บทเรียนในฉบับนี้นะคะในในตอนนี้ เป็นบทเรียนที่ให้เห็นถึงทักษะการเจรจาของซุนกวนนะคะ สามก๊กสองศูนย์หนึ่งศูนย์ เวอร์ชันสองศูนย์หนึ่งศูนย์นี้นะคะได้ทำเอาไว้ดีมากเลยทำให้เรานั้นได้นำมาใช้เป็นบทเรียนสอนใจกันนะคะน้องๆก็สามารถเข้าไปดูได้ในตอนที่เจ็ดถึงตอนที่เก้านะคะ บทเรียนที่ได้นี่คือวิธีการเจรจาของซุนกวนค่ะเด็กเก้าขวบนะคะ พี่จะเล่ารายละเอียดให้ฟังในการเจรจานี้นะคะ เมื่อเล่าเปียวเห็นว่า ซุนกวนนั้นเป็นเด็กเก้าขวบหัวเราะกัน ซุนกวนทำยังไงคะซุนกวนก็ได้พูดว่า ข้าเก้าขวบก็จริงแต่ พระเจ้านะคะฮ่องเต้ฮั่นเกาจูนะคะเกาจู อายุเก้าขวบก็ได้ยิงเสือร้ายตายไปหนึ่งตัว และก็ยกอีกค่ะว่า พระเจ้าอูตี้นะคะเมื่อตอนอายุเก้าขวบก็ออกรบได้ แต่ข้านั้นเก้าขวบไม่เอาไหนได้แต่มาขอเจรจาขอศพพ่อคืนนะคะนี่คือสิ่งที่ ซุนกวนพูดนะคะให้เห็นว่าอายุเก้าขวบก็ทำอะไรได้อย่ามาหัวเราะนะคะเสร็จแล้วก็บอกว่า ขอศพพ่อคืนนะคะจะไม่ต่อไปนี้จะไม่ราวีกับกันตังอีกเลยนะคะก็คือจะ ไม่มารบไม่มายุ่งกับกันตังเออขอโทษค่ะไม่มารบกับ เกงจิ๋วอีกเลยนะคะ แต่ชัวมอนะคะแม่ทัพของเล่าเปียวก็ไปแอบกระซิบเล่าเปียวว่าตอนนี้ซุนกวน นะมาอยู่ข้างหน้าแล้วทำไมเราไม่ฆ่าซะให้มันถอนรากถอนโคนไปเลย นะจะได้จบกันไป แต่ซุนกวนนะคะได้ได้เห็นตอนนั้นแล้วก็รู้เข้าใจ ก็เลยได้ขู่นะคะได้พูดออกไปนะคะว่า ตอนนี้พี่ชายอ่ะคือซุนเซ็กเนี่ย รับอำนาจต่อจากพ่อและก็กลับไปกันต่างแล้วเตรียมพร้อมที่จะยกทัพมาได้ทุกเมื่อ เล่าเปียวก็ บอกว่าเออเข้าใจนะคะเข้าใจเข้าใจที่พูดก็คือว่าขู่ไว้แล้วนะคะว่า ถ้าทำอะไร ซุนกวน พี่ชายซุนเซ็กต้องมา มารบมา มาราวีจนไม่มีความสุขแน่นอน แต่เล่าเปียวก็ถามซุนกวนว่า ในเมื่อข้านั้น ฆ่าพ่อของเจ้าทำไมเจ้าถึงได้มากล้ามาเจรจานะคะ ซุนกวนได้บอกว่าก่อนตายพ่อได้พูดว่า ก่อนตายนะคะพ่อได้พูดว่า <coughs> ท่านเล่าเปียวเป็นคน มีคุณธรรม สิ่งที่ทำไปนั้นทำด้วยความจำเป็นเพราะอ้วนเสี้ยวบังคับ เราถ้าจะแก้แค้นต้องไปแก้แค้นอ้วนเสี้ยวไม่ใช่แก้แค้นที่เล่าเปียว นะคะคือพูดแบบนี้ เล่าเปียวก็ รู้สึกนะคะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าโอ้ มัน ประทับใจนะคะก็ยินดีที่จะยกร่างของ ซุนซุนเกียนให้กับซุนกวนไปนะคะนี่คือวิธีการเจรจาแล้วก็บอกว่า ต่อไปนี้ เราก็จะเป็นมิตรเป็นมิตรปรองดองกันตลอดไปนะนี่คือ วิธีการเจรจาของซุนกวนที่ทำให้การเจรจานั้นสำเร็จได้ศพพ่อคืนไป พี่อยากจะบอกน้องๆว่าซุนกวนนั้นได้ทำตามวิธีการเจรจาต่อรองที่ถูกต้องนะคะข้อที่หนึ่งคือเราต้องวิเคราะห์ความต้องการของฝ่ายเราและฝ่ายเขา ฝ่ายเรานะคะฝ่ายซุนกวนนั้นเราต้องการศพพ่อคืนค่ะ ส่วนฝ่ายของเล่าเปียวนั้นเขาต้องการอะไร เขาต้องการความสงบ เขาต้องการความสงบนะคะเล่าเปียวต้องการความสงบไม่ต้องการที่จะมีศพมีมีศึกมีการรบพุ่งนะคะนี่คือวิเคราะห์ความต้องการ ถัดไปนะคะคือให้วิเคราะห์ คู่ที่เราเจรจาซุนกวนได้วิเคราะห์แล้วว่าคู่เจรจาก็คือเล่าเปียวนั้นเป็นคนที่มีเชื้อพระวงศ์แล้วก็จิตใจก็น่าจะอ่อนโยนนะคะไม่น่าจะทำร้ายเด็กได้นะคะก็วิเคราะห์แบบนี้ถัดไปก็คือ เราจะต้องเตรียมข้อมูลให้มากที่สุด ซุนกวนนั้นนะคะได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ ฮ่องเต้สองคนที่อายุเก้าขวบนะคะที่ มีความสามารถเอาไว้นะคะและข้อที่สี่ คาดเดาสถานการณ์ได้คาดเดายังไงคะคาดเดาแน่นอนค่ะว่าเล่าเปียวจะต้อง คล้ายๆว่าดูถูกหรือว่ามองว่าโอ้ยเด็กเก้าขวบจะทำอะไรได้นะคะเพราะนั้นเขาเดาอย่างนี้เขาเลยได้เตรียมข้อมูลอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า ฮ่องเต้สองพระองค์นั้น มีปรีชาสามารถตั้งแต่เก้าขวบเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเด็กเก้าขวบเชียวนะคะและคาดคาดเดาสถานการณ์อีกนะคะว่า ตัวเองไปเป็นเด็กนะคะต้องอาจถูกฆ่าแน่นอนก็เตรียมคำพูดเอาไว้ว่าขู่ไว้ว่าถ้าทำอะไรนะเพราะพี่ชายนะต้องกลับมาราวีมาสู้จน เมืองเกงจิ๋วไม่มีความสงบแน่นอนนะคะคาดเดาเอาไว้แล้วแล้วก็เตรียมคำพูดนี้ คำพูดที่สามก็คือคาดเดาว่า อาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมมาเจรจาซุนกวนก็ได้เตรียมคำพูดซึ่งจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะคะแต่ได้เตรียมคำพูดเอาไว้ว่าพ่อบอกว่าอย่าไปทำอะไรเล่าเปียวนะให้ไปแก้แค้นที่อ้วนเสี้ยวนะเพราะว่าเล่าเปียวเป็นคนดีเราจะต้องสามัคคีกับเล่าเปียวนะถ้าจะสู้ต้องไปสู้กับอ้วนเสี้ยว เป็นสิ่งที่ซุนกวนได้คาดเดาและเตรียมคำตอบเอาไว้แล้วนะคะนี่คือความสามารถของนักเจรจานะคะข้อที่ห้าข้อสุดท้ายคือขณะเจรจานั้นบุคลิกลักษณะไหวพริบของเรานั้นต้องเต็มที่นะคะคือต้องมีความมั่นใจซุนกวนไป ในลักษณะของเด็กเก้าขวบก็จริงแต่มีความมั่นใจและเมื่อเข้าไปนะคะก็ได้แสดงความอ่อนน้อมนะคะไม่ได้แสดงความเกรี้ยวกราดอะไรนะคะและเมื่อจะต้องพูดขู่ก็มีท่าทางที่จริงจังขึงขังขึ้นมานะนี่คือท่าทีของซุนกวนและอีกอย่างหนึ่งคือมีไหวพริบรู้นะคะว่า เมื่อ เหตุการณ์เขากระซิบกันหรือเขามองเราแบบนี้แสดงว่าเขาเตรียมจะฆ่าเราก็มีวิธีที่จะพูดตามสถานการณ์แก้ไขสถานตามสถานการณ์นี่คือบทเรียนที่ได้จากสามก๊กฉบับผู้นำตอนที่หกคือการเป็นนักเจรจาที่ดีต้องทำแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ